ถ้วยซื่อ
มาแล้วครับ คู่แรกสนามชะโนดครับ
16 สิงหาคม
ร่องน้ำด้านในครับ แก้วไพรินนาวา นี่ครับ แก้วไพรินนาวาเสื้อแดง ขวัญตระกูลนาวา เสื้อเหลืองครับ
อยู่ทางฝั่งประเทศไทย ขวัญตระกูลนาวาอยู่ทางฝั่งประเทศลาว บางว่าเสือบางว่าสิงห์ หญิงพยัคฆ์เจอกันแบบนี้ ไม่ยอมกัน ต่างคนต่างไม่ยอม ตอนนี้นะครับ ขวัญตระกูลนาวานำมาดีๆ นำมาดีๆ ตามติดมาด้วย แก้วไพลินนาวา
200 ไปครับ 200 เมตรแรก ตอนนี้ขวัญตระกูลนาวาอยู่ทางร่องน้ำสีน้ำเงินกำลังนำอยู่ครับ ประมาณเคิ่งลำเรือ ตามมาติดๆ ก็คือแก้วไพลินนาวาจากบ้านดอกแก้วนครไกรสอนพรหมวิหาร ตีมาติดๆ ตามมาติดๆ ตามไป เอาละไป ตอนนี้ครับ ขวัญตระกูลนาวาของเสี่ยเอิงศักดิ์ชัยสั่งปิดแล้ว
เอาละ ได้ขายของเลยนะครับ แก้วไพลินนาวายังเป็นรองอยู่ แต่ว่าจะไปไหน ฉันจะตามไปเคียงคู่ไข่ลูกลุงว่าฉันรักเธอยิ่งกว่าจะถุยรักเธอมา จะไปไหนขวัญตระกูลนาวา สับแล้วครับ สับ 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 แล้วก็ปล่อยว่าหลีกไป หลีกไป
ขวัญตระกูลนาวาใส่เสื้อสีเหลืองอยู่ทางร่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ทางฝั่ง กำลังนำอยู่ตอนนี้ครับ พายแบบสบายสบาย แก้วไพลินนาวาพยายามจะต่อกรขึ้นมา ขยับขึ้นมาทีละขั้น จะทันหรือไม่ทัน ใส่เสื้อสีเหลืองอยู่ทางวังนั่นนะครับ ก็คือขวัญตระกูลนาวา จากพี่น้องทางบ้านนาโพ โอ้ย เสี่ยศักดิ์ชัยหรือว่าเสี่ยอึ่ง เอาละครับ ตีขึ้นมา ตีขึ้นมา นั่นก็คือแก้วไพลิน แก้วไพลินใส่เสื้อสีแดงๆ แข่งเรือสีเขียว เบียด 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 เบียดขึ้นมา
เอาละว่าไปได้นะครับ บั้นปลาย บั้นท้ายจะเป็นยังเหลือระยะทางประมาณ 200 เมตร 200 เมตร 200 แก้วไพลินนาวา แก้วไพลินนาวาขยับขึ้นมา จาก 4,000 เหลือมา เอาละว่า หัวเรือสูสีกัน จะไปไหน จะไปไหน ขวัญตระกูลนาวา จะไปไหน เอาละว่า ใครจะยกไม่พายก่อน ใครจะยกไม่พายก่อน
เบียดก่อน ขออีก 50 ใบ ขวัญตระกูลนาวา ขวัญตระกูลนาวา ปล่อยเรือเข้าเส้นชัย อ้าว เราดูที่ของแพสวยพลอยใสนะครับ เบิ่งอยู่ทางจอทีวีตัวนี้ กรรมการทางจุดตัดสินยิงภาพมาทางจอเลยนะครับ ขวัญตระกูลนาวากะพายแบบบ่หนักใจปานใดเที่ยวแรก เออ
ขวัญตระกูลนาวาชนะนะครับ